เผาถ่านไบโอชาร์ด้วยเตาเผาไร้ควันนะคะ ตรงนี้เป็นเตาที่ 3 แล้วนะคะที่เผา เราก็ใส่ไม้ทั้งไม้ดิบแล้วก็ไม้แห้งผสมกันทั้งเล็กและใหญ่ ส่วนใหญ่จะค่อนข้าง ไปทางใหญ่นะคะ แล้วก็เผาด้วยอุณหภูมิ ที่เหมาะสมนะคะ ก็คือเกิน 600 องศาขึ้นไปนะคะ ก็ทำให้ได้แก๊สที่สวยงามเหมือนเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ได้น้ำส้มควันไม้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ เพราะไม้เนี่ยมันจะสดเยอะกว่าไม้แห้งนะคะ ตอนที่เราจุดไฟเผานะคะ เรามีการเช็คอุณหภูมิด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดสีฟ้าเมื่อกี้นะคะ ก็จะทำให้เรารู้ว่าอุณหภูมิความร้อนตอนที่เราเผาน่ะเท่าไหร่แล้วนะคะ พอมันเกิน 600 องศานะ เราก็ถอนไฟออกนะคะ ก็คือแก๊สมันจะติดนะคะ และเกิดการเผาไหม้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ เตาที่ 3 นี้รถเผาตอนประมาณ 6:30 นะคะ แล้วก็ตอนเช้ามาเขาก็ เย็นแล้วก็ดับสนิทนะคะ ก็ได้ถ่านอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะคะ ก็คือเผาไหม้สมบูรณ์หยิบขึ้นมาเขาจะเบาค่ะ แล้วก็เวลาหักจะหักง่ายนะคะ ตอนนี้ก็เอาถ่านออกจากเตานะคะ ใส่กระสอบได้เลย 1 ถัง 200 ลิตรนี้นะคะ ก็จะได้ถ่านอยู่ 1 กระสอบ กับอีกนิดนึงอะค่ะ คือรถก็ไม่ได้ใส่เต็มปากนะ จริงๆก็คือได้ 1 กระสอบนั่นแหละ ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้ Rose Thiyada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ